สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบ
อ่าจากซ้ายไปที่หกค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ซ้ายไปที่หก
ค่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก อยากรู้เรื่องอะไรของเพื่อนคนนี้ครับ
เอออยากรู้เรื่องเอ่อที่เขาเป็นทุกข์อยู่ตอนเนี้ยค่ะอาจารย์ คือเขาไม่มีแบบคือพูดให้ใครฟังแล้วก็แบบเหมือนเขาคนอื่นเขาจะตอกย้ำแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ดวงเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะครับดีแล้วที่คุณปราณีให้แนะนำคำดีๆกับเขาถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ดวงเขาตอนนี้หน้าไพ่ปรากฏคือสัญลักษณ์ของไพ่ Judgment ก็คือคำพิพากษา หมายถึงตายแล้วเกิดใหม่เขากำลังจะพลิกฟื้นในช่วงที่ผ่านมาชีวิตเขานั้นเหมือนกับหลังชนฝาเลยผิดพลาดผิดหวัง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ถูกคือเสียใจเขียนเขียนชีวิตเขาแล้วช่วงนี้เหมือนกับดูละครเลย
ใช่ค่ะอาจารย์โหเขาแบบ แบบไม่พึ่งใครไม่ได้ค่ะอาจารย์
ครับ นะฮะคุณจะเห็นว่าองค์เทพเทวานั้นลงมาเป่าปี่ เพื่อจะชุบชีวิตเขาให้มามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะเหมือนเหมือนไม้ที่กำลัง ต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉากำลังใกล้ที่จะ หมดแล้วนะฮะ แต่กลับถูกชุบขึ้นมาให้มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็คือวันนี้เขามาปรับทุกข์เสร็จแล้วนะคะอาจารย์เขาแบบคือจะออกจากงานให้ได้เงี้ยหนูก็เลยบอกว่าเออพี่ต้องใจเย็นๆก่อนคิดดีๆก่อนเพราะว่าถ้าออกไปแล้วอย่างเงี้ยมันมันเสียหายหลายทางนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่
อย่างคือ ครอบครัวเขาก็เหมือนเขาแบบเออคือเขาหาสองคนค่ะแต่ว่าเงินของแฟนเขาก็คือไม่พออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องหาแบบทุกวันนี้เขาก็หารายได้เสริมตลอดค่ะอาจารย์
ครับ ต้องต้อง
อย่างทำขนมขายหรือว่าทำแบบ กับข้าวขายตอนเช้าพอถึงเวลาทำงานก็มาทำงานอีกทีนึงค่ะอาจารย์
โอ้ดีดีขยันไม่เป็นไรให้กำลังใจเข้าไปได้เลยนะครับบอกเขาว่าดร.ไมล์บอกว่าเร็วๆนี้ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะ
ค่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยคือจะเปลี่ยนดีขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับเหมือนคุณปราณีสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยแนะนำเข้าไปบอกว่าให้ไปนะครับทำบุญและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ไพ่ Judgment ก็คือไพ่ที่มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะใครก็ตามที่ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นคนที่เหมือนมีโชคก็โชคสองชั้นเหมือนมีกรรมก็มีกรรม ซ้ำซ้อนนะครับ
ค่ะ
คือทำให้อุทิศให้เจ้ากรรมตรงนี้ไปนะครับปรากฏว่าอีกเจ้าหนึ่งไม่ได้รับก็สร้างปัญหาต่อให้เราเจ้าที่ได้รับไปก็เป็นเจ้าที่อยู่ในวงไกลๆก็เลยดูเหมือนว่ายิ่งทำทำไมทำความดีหรือว่าทำทานไปแล้วทำไมชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นอย่าไปคิดอย่างนั้น เป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาเยอะ เมื่อเจ้าหนี้เยอะพอเราทำบุญไปถึงเขานะฮะชำระดอกเบี้ยไป มันก็เลยไม่ถึงสักทีนึง
ค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าบอกเขาช่วงนี้ว่าชีวิตเขากำลังจะเปลี่ยนแล้ววิธีการก็คือทำอะไรก็คือให้หยอกล้อกับโชคชะตาไว้ เช่นหวังอย่างนี้อย่าไปคาดหวังกับชีวิตนะครับเช่นคนนี้น่าจะเราทำกับเขาอย่างนี้เขาน่าจะดีกับเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปคิดอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ นะครับทำความดีทำหน้าที่เราไปให้ปกติและช่วงนี้แนะนำให้เขาสวดชินบัญชรนะครับ
ค่ะ ค่ะหนูหนูก็บอกให้ที่เขาสวดชินบัญชรกับยอดพระไตรปิฎกอยู่เหมือนที่อาจารย์แนะนำหนูมาค่ะอาจารย์
ครับ ครับใช่ ยอดพระกันไตรปิฎกเวลาจะสวดแล้วพยายามให้มันต่อเนื่องเช่นเราอยากจะสวดก็ให้ครบเจ็ดวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหนูสวดทุกวันเลยตั้งแต่อาจารย์บอกมาสวดทุกวันเลยไม่มีหยุดเลย
ดีครับ ดีครับ จะเป็นเหมือนกำแพงแก้วเจ็ดชั้นเลยที่จะนะครับทำให้ชีวิตคุณนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ
ใช่ค่ะ
สำคัญที่สุดเวลาเราสวดมนต์แล้วเวลาเราเปล่ง นะครับอักขระสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องเปล่งออกมาจากใจเรา อย่าสวดแบบนกแก้วนกขุนทองพอในขณะที่สวดเลิกคิดอย่างอื่นทำใจให้ว่างไว้อยู่กับอักขระที่เราเปล่งวาจาออกมา
ค่ะ
บางคนสวดมนต์ไปด้วยก็คิดในใจว่าเดี๋ยวคิดอันนู้นอันนี้อย่างนี้อย่าไปคิดไม่งั้นคำที่เราเปล่งวาจาออกมาจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแนะนำเพื่อนให้สวดมนต์แล้วก็ช่วงนี้ให้ไปทำภายในเจ็ดวันนี้ให้เพื่อนคนนี้เข้าไปทำบุญลงศพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เช่นบางสกุลเป็นบางสกุลตาย นะครับเป็นการแก้เคล็ด นะครับบริจาคเงินสักห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซื้อถวายสังฆทานให้พระภิกษุที่เราเคารพนับถือและให้ท่านนั้นช่วยบังสุกุลเป็นให้เราบังสุกุลตายให้เรา นะครับและชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะเอออาจารย์คะอยากดูองค์เทพให้พี่สนใจค่ะ
ยินดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอและบัดนี้ เอาละครับช่วยผมเลือกหนึ่งใบ
ขวาใบที่หกค่ะอาจารย์
ขวาใบที่หกนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ค่อนข้างชัดเจนนะครับจากวันเดือนปีเกิดของเขาที่คุณไม่ทราบแต่ว่านะครับคุณดูนะครับเวลาคุณนึกถึงหน้าเขาแล้วสัมผัสไพ่นะครับ คนคนนี้เป็นคนที่มีความรอบรู้หลายด้านแม้ไม่ได้ศึกษามาด้านนั้น นะครับเป็นผู้ที่เขาบอกมีบุญเก่ามานะครับบุญเก่ามาเกิดแต่นะครับกรรมก็เยอะ
ค่ะ
นะครับเทพที่ดูแลเขาอยู่ก็คือองค์พ่อปู่ฤาษีนะครับทุกพระองค์โดยเฉพาะบรมครูปู่ฤาษีนารอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปบูชาปู่ฤาษีมีความทุกข์ความร้อนก็เล่านะฮะปรับทุกข์กับองค์พ่อปู่ฤาษีเหมือนเราปรับทุกข์กับพ่อของเรานะครับ
ค่ะ
แนะนำให้เขาไป
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
ยินดีครับ
รักษาสุขภาพนะคะ
เช่นกันครับ
ค่ะ
นมัสการ ช่วงนี้คงจะต้องพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปรับสายโทรศัพท์ทางศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม ชั่วโมงหน้ามีเรื่องราวของนะครับ คอนเสิร์ตการกุศล ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้แล้วสิครับในช่วงตีหนึ่งนะครับคืนวันพฤหัสบดีก้าวขาเข้าสู่เช้าตรู่วันศุกร์นะครับก้าวขาเข้าสู่วันศุกร์ก็คือเราจะได้พบกับ คุณวินวีรชัยและพ้องเพื่อนของเขานะครับในคอนเสิร์ตวินวินโชว์ นักร้องวินวีรชัยคุณนิตยาบุญสูงเนินคุณสุนทรีจวบสมัยคุณอัญชลีบัวแก้วคุณเจเนฟเฟอร์แบงค์ดาวเด่นจากดันดารานะครับคุณพจนาถพจนาพิทักษ์พร้อมทั้งวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้พลาดไม่ได้ณโรงละคร เอ็ม Theater บัตรราคา เก้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาทและ วี ไอ พี สองพัน บาทรายได้สมทบวัดพระบาทน้ำพุดูคอนเสิร์ตดีๆได้กุศลแรงครั้งนี้พลาดไม่ได้และโดยเฉพาะแฟนคลับดร.ไมล์พบกระทบไหล่กับดร.ไมล์ที่งานคอนเสิร์ตนี้เพราะว่าดร.ไมล์จะไปร่วมทำบุญในคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับ รีบไปซื้อบัตรด่วนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เซ็นทรัลทุกสาขานะครับโทรศัพท์ไปได้ที่ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก เอาละครับพักสักครู่หนึ่งชั่วโมงหน้ากลับมาใหม่ครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
เรื่องราวมหามงคล เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี โดยด็อกเตอร์ไมล์กูรู Tarot มันตราหนึ่งเดียวในประเทศไทย เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี เป็นเครื่องรางคู่คิดเสมือนท่านมีมิตรคู่ใจ การเงินดี การค้ารุ่ง กิจการรุ่งเรือง การเงินคล่องตัว ดึงดูดสิ่งดีๆให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ดวงความรักดี มีคลื่นความขัดแย้ง พลังแห่งความรักและความเข้าใจที่ดีในครอบครัว สลายพลังร้าย หรือขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากชีวิต ด้วยเหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมสง่าราศีประจำวันเกิดของแต่ละบุคคล สนใจสั่งบูชาโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เหรียญหนุนดวงชะตาและสบู่เสริมสง่าราศีให้บูชาในราคาชุดละ ห้าร้อย บาท พิเศษ สามสิบ ท่านแรกที่โทรมาตอนนี้ บูชาได้ชุดละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ
ดรจอร์จ หรือคุณจะปฏิเสธความสวย ดรจอร์จเวชสำอางอันดับหนึ่งจากเกาหลี พบกันที่ดรจอร์จ
M Theater ร่วมกับ เก้าสิบสามจุดห้า Yes Radio Present Win Win Show วาไรตี้โชว์ระดับคุณภาพแห่งปีที่รวมเพลงเพราะแห่งความทรงจำ โดยศิลปินอารมณ์ดี วินวีรชัย พร้อมศิลปินรับเชิญ นิตยาบุญสูงเนิน อัญชุลีบัวแก้ว สุนทรีโจสมัย เจนนิเฟอร์แบงค์จากทีมดันดารา และแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์อีกมาก เสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ รอบเวลาหนึ่งทุ่มณโรงละคร M Theater จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคา เก้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย และ สองพัน บาท ร่วมสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้วัดพระบาทน้ำพุ
เรื่องของน้ำแล้วเมื่อเขาดื่มน้ำได้ในปริมาณที่เหมาะสมโดยเฉพาะน้ำนั้นเป็นน้ำที่มีคุณภาพเช่นน้ำแร่บางชนิดหรือน้ำที่มีความเป็นด่างที่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะทำให้การขับถ่ายการย่อยหรืออาการที่เขาเคยเป็นเนี่ยหายได้เร็วมาก
นายแพทย์ทั่วๆไปแนะนำให้เราดื่มวันละแปดแก้วนะครับนี่คือน้ำมีประโยชน์
ไบโอเซล่าผลิตน้ำด่างต้านอนุมูลอิสระโมเลกุลเล็ก พร้อมแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการไบโอเซล่าผลิตน้ำดื่มที่มีประโยชน์เพื่อครอบครัวคุณ
ดรมายประธานชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที ซี ซี จัดกิจกรรมโครงการสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อประเทศไทย ร่วมกันสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเกิดเป็นพลังเพื่อโน้มนำความรักเพื่อความร่มเย็นสงบสันติสุข ดึงดูดความรุ่งเรืองให้หลั่งไหลมาสู่ประเทศชาติของเรา สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการรับฟรีพระคาถาชินบัญชรที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม
เฮ้ย กลุ้มใจจัง แข็งก็ไม่แข็ง อารมณ์ก็ไม่มี น่าเบื่อจริงๆเลย แต่ว่าวันนี้ตั้งแต่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Max and Roll ปัญหาต่างๆเหล่านั้นก็หมดไปแล้วค่ะ
ตั้งแต่ผมมาใช้ผลิตภัณฑ์ Mac and Do นะครับการบ้านผมก็ทำได้ตั้งหลายรอบครับผม สุดยอดจริงครับผม
ใช้แล้วเห็นผลดีจริงๆค่ะ
วันนี้เรามีทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ โทรด่วนตอนนี้ที่เบอร์
ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์เก้า
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียนหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด เสียงดังฟังชัดด้วยระบบดิจิตอลกดหนึ่งเซียนอูกดสองชาวพีพระประแดงกดสามจากฟองและกดสี่เดี่ยวบางซ่อน อย่าลืม เล่นมวยตู้สู้เขาได้ต้องซิกซีเซียน
ยินดีด้วยกับพ่อคนใหม่
ขอบใจเพื่อนๆทุกคนนะ เออต๊อป แล้วเมื่อไหร่จะถึงตาต๊อปบ้างล่ะ
บางทีอะไรมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราหวังหรอกวะ ไปปรึกษาหมอมันก็หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นหมอไทยหมอฝรั่งหมอจีนหมอแขกก็อยากมีลูกเหมือนกันนะแต่ถ้าทางดวงเราเนี่ยคงไม่มีลูกหรอก
ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้น ให้หมอโอ๊คช่วยก็แล้วกัน
ปัญหาที่เจออยู่เนี่ยผู้ชายทุกคนก็เจอว่าผู้ชายเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคต่อมลูกหมากโตและอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพเพราะเมื่ออายุของเรามากขึ้นเมื่อไหร่ระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็จะลดลงเมจิกไอริสเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายทุกวัยแม้แต่ผู้มีโรคประจำตัวต่างๆทั้งเบาหวานความดันหัวใจไขมันวัยทองสามารถช่วยให้กลับมาแข็งแรงมีส่วนประกอบจากสารสกัดเข้มข้นของกระชายดำหอยนางรมตังกุยและโสมเข้าไปฟื้นฟูต้นเหตุด้วยการกระตุ้นสร้างฮอร์โมนเพศชายลดการก่อตัวของไขมันในหลอดเลือดส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงระบบร่างกายทุกส่วนได้ช่วยขับนิ่วบำรุงไตลดภาวะต่อมลูกหมากโตคือสมรรถภาพวัยหนุ่มอีกครั้งยังได้รับการรับรองคุณภาพและความปลอดภัยจากอย.ด้วยไม่มีผลข้างเคียงไม่สะสมไม่ต้องเพิ่มปริมาณ เป็นยังไงบ้างครับคุณหญิงเจ้าหลามแฝดของผม
แข็งแรงดีทั้งสองคนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทั้งดิ้นทั้งเตะ สงสัยอยากออกมาจะแย่อยู่แล้ว
เมจิกอันนี้ของเขาได้ผล
มีความลับอะไรกันเหรอคะ แล้ว Magic Iris เนี่ยคืออะไรอะคะ
เป็นความลับของผู้ชายใช่ไหมครับคุณวราดอน
ใช่แล้วครับ แต่สำหรับผู้ชายด้วยกัน ผมขอแนะนำ Magic Iris ให้คุณได้รู้จัก เพราะเรื่องสุขภาพและชีวิตครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ อย่ามองข้ามเรื่องนี้นะครับ ผมพิสูจน์แล้วคำตอบที่เข้าใจผู้ชายอย่างแท้จริง Magic Iris คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการ เพื่อเติมเต็มความสุขในชีวิตครอบครัว
พิเศษสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่สั่งซื้อ ห้ากล่อง ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง